การด่าเกิดขึ้นผมก็งงไง จริงพระพุทธเจ้าไม่เคยเผยแพร่โดยการด่าท่านเผยแพร่โดยการสอนไงสอนเฉยๆสอนให้มีปัญญาไงพิจารณาอริยสัจสี่ไงทุกสมุทัยนิโรธมรรค ทุกสมุทัยนิโรธมรรคผมก็ชอบไอ้นิทานเรื่องนึงนะ ให้ไปขอข้าวคนที่บ้านที่ไม่มีคนตาย ท่านเดินกลับไปไงมีคนคนหนึ่งลูกตายผัวตายเขาบอกว่าให้กลับไปขอข้าวบ้านที่ไม่มีคนตายปรากฏว่าบ้านทุกบ้านมีคนตายหมดเลย เนี่ยนั่นแหละนิทานชาดกเรื่องนี้ก็เลยสอนไงสอนใจว่ามันทุกที่พอถึงเวลามันมีสัจธรรมเกิดขึ้นไง ใช่
เรายังไม่เคยไปโอหังใส่ใครพูดถูกต้อง
ใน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 สมัยในสมัยก่อนพระพุทธเจ้าเป็นฮินดูก่อนนะก่อนมาเกิดไง ใช่ เขาเอาเมตตาเข้านำใช่เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเป็นเทวดาเป็นเทวดาชั้นดุสิตธานีไงโดยโดยหลักที่ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะอุบัติ เกิดศาสนาพุทธอ่ะท่านเป็นโดยโดยโดยประเพณีเลยนะ ต้องเป็นฮินดูทุกองค์เลยเป็นฮินดูก่อนแล้วจะต้องไปเป็นฮินดูสันตดุสิตเทพก็คือต้องไปอยู่สวรรค์ชั้นสี่หมด จะเป็นสวรรค์ชั้นที่มีพระโพธิสัตว์นะ บัวสี่เหล่าบางเหล่าเขาก็พุทธเจ้าก็ไม่สอนค่ะใช่ที่ท่านไม่สอนก็พวกเต่าถุยพวกฉันพวกที่มันอยู่ใต้ตมอ่ะเขาก็ไม่รู้จะสอนไปยังไงมันสอนไม่ได้ที่มันสอนไม่ได้ก็เพราะมันเอาแต่มึงกูอย่างเดียวไม่เอาอย่างอื่นเลยนะไอ้นู่นก็ไม่มีไอ้นี่ก็ไม่มีนรกก็ไม่มีสวรรค์ก็ไม่มี
พูดอีกรอบบัวต่อถุย
บัวเต่าถุยไงผมผมก็ผมก็งงนะตอนแรกๆผมไม่เข้าใจบัวเต่าถุยแปลว่าไอ้บัวสี่เหล่าเมื่อวันก่อนผมได้ยินบัวสามเหล่า <laughs> แล้วแม้กระทั่งอัญญาณโกณทัญญะอ่ะ ผมผมก็ศึกษาเรื่องอัญญาณโกณทัญญะนะก็คือเป็นแบบบทพื้นฐานที่เราเรียนกันมาแต่เด็กๆใช่ไหม อัญญาณโกณทัญญะเป็นหมอดูใช่ป่ะมาดูพระพุทธเจ้าแล้วสิบรัชกาลอ่ะคำทำนายสิบรัชกาลอ่ะโดยสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดป่าสวนแก้วอ่ะ คำทำนายสิบรัชกาลอ่ะที่กล่าวว่าพอถึงถิ่นดินถิ่นถิ่นกาขาวรัชกาลที่เก้าพอถึงรัชกาลที่สิบเป็นอะไรไทยศรีวิไลที่มันเป็นไทยศรีวิไลเพราะมันจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามเพราะมันเกิดสงครามโลกครั้งที่สามอ่ะบ้านบ้านป่าเมืองเมืองฝรั่งเนี่ยแตก เมืองเมืองตะวันออกกลางแตกเมืองเมืองยุโรปแตกแตกด้วยสงครามนิวเคลียร์แล้วหนีเข้าบ้านเรานั่นแหละท่านบอกว่าแล้วทำไมถึงไม่ไม่ทำนายอีกประมาณร้อย ร้อยสี่สิบรัชกาลหลัง ก็เพราะว่า จะปกครองอย่างรุ่งเรืองในที่นี้ผมก็เลยเข้าใจไงว่าทำไมถึงไม่พยากรณ์ต่อไปถึงพยากรณ์แค่เพียงถึงรัชกาลที่สิบไงเรียกว่าไทยศรีวิไล ถิ่นถิ่นกาขาวก็เพราะว่าเรายกย่องฝรั่ง แต่หลังจากที่ฝรั่งยุโรปเนี่ยทำสงครามกันอเมริกาจมหายไปครึ่งประเทศจีนทำสงครามกับอเมริกานี่กำลังจะเกิดขึ้นข้างหน้าเนี่ยแหละ เพราะว่ายังไงยังไงอ่ะ ศึกใหญ่อ่ะที่จะต้องเจอกันตรงๆก็คืออเมริกากับจีน